จ้ำม่ำเสียจริงนะน้องเอ๋ย ไม่เคยเห็นใครจะมาเจ้า อกตึงอกตันเอวเว้า
จ้ำม่ำจริงๆและน้องพี่สวยดีโสพีก็ใช่
ยังไง
เสียหันกองสันยา น้องรวมรู้เต็มหน้า อกลูกประปาโสภาโสพี
ยามน้องเดินสะโพกใหญ่ ยักษ์ รักตัวน้องแล้วนี่ อยากเก็บเอามาไฟฝัน อยากเก็บเอามาไฟฝัน
โอ้น้อง จัง จะมา
พี่ก็ดี
จับมันจริงนะน้องนา ข่าวใจผิวแม่ดังสำลี บันท้ายโยกย้ายอยู่
โอ้โห
ลูกหัวหน้ากลัวไม่มีจะมั่มอย่างนี้สวยดีเป็นขวัญตา
แม่อันนี้ของจริงของจริง
เฮ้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  อ่ะขอดูสะโพกพี่ออฟหน่อยครับ เอา one two three ยามน้องเดิน ยามน้องเดินสะโพกย้ายยักพี่นึกรักตัวน้องแล้วนี่
เอามาไฟฝัน อยากจะเก็บเอามาไฟฝัน
โอ้น้องนวลจันทร์มาพี่ก็ดี จากมาเสียจริงและน้อง
เอ้ย
นา ข่าวจากผิวแม่ดังสำลี บันท้ายโยกย้ายอยู่ดี ลูกหัวหน้ากลัวไม่มีจะมั่มอย่างนี้สวยดีเป็นขวัญตา สวัสดีครับขอบคุณครับ ขอบคุณขอบคุณสำหรับคอนเสิร์ตในวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ
ครับ ขอบคุณเกสรับเชิญออฟด้วยนะครับขอบคุณตีมากครับ เอ้ยไม่ได้เรายังอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่
จริงๆจริงๆวันนี้ครับเราจะจะบอกว่าออฟกับตีเนี่ยเป็นครั้งแรกที่เราได้เล่นมินิคอนเสิร์ตกันแล้วก็เพลงที่เราเลือกเป็นเพลง สลับกัน
อ่าได้ใครใครที่เคยดูผมในบ้านอะไรเงี้ยก็ก็จะพอจะรู้ว่าผมเนี่ยตอนอยู่ในบ้านเนี่ยร้องเพลงอะไรไปบ้างใช่ไหมใครที่เคยดูพี่ออฟหรือใครไม่ได้ดูพี่ออฟแต่ดูซานิอะไรอย่างงี้ก็อาจจะรู้นะ ว่า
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 นี่ผมเล่นอะไรเขาได้บ้างเนี่ย เล่นอะไรบ้าง
ว่าพี่ว่าพี่ออฟเนี่ยเขาร้องเพลงอะไรไปบ้างหรือว่าถ้าใครไม่รู้เนี่ยก็เดี๋ยวจะรู้ในวันนี้
อ่ะได้ครับใช่
ใช่ไหมฮะแต่ว่ามันมีความพิเศษที่ว่า
ว่า
เราอาจจะแบบว่าสลับกันร้องใช่ไหม
ใช่
อ่าอย่างเพลงที่ผมร้องพี่ออฟก็จะร้องของผม
อ่ะ
อย่างเพลงของผมพี่ก็จะร้องของพี่
อ่ะอย่างเพลงของออฟก็จะร้องของตี
อ่า
เอ้ย
เข้าใจไหมครับ ผมก็ไม่เข้าใจครับ
งั้นผมเข้าใจอยู่คนเดียวครับ
ในวันนี้วันนี้โอ้ผมดีใจมากๆเป็นครั้งแรกจริงๆนะที่ได้มีโอกาสได้ขึ้นมินิคอนเป็นเป็น เอ เอฟ หกคนแรกเลยนะที่ผมได้มีโอกาส
จริงๆผมเห็นตีตั้งแต่โห เอฟ หนึ่งแล้วเนาะ ใช่ป่ะใช่ป่าวะ
อ่า ตีตีหรือวิทย์
เอาละ
ไม่ใช่แล้วผม เอฟ สี่
เออนั่นแหละ เอ เอฟ ซี ครับก็คือชื่นชมเขาอยู่แล้วแล้วก็ได้มีโอกาสมาร้องเพลงครับผมอยากเห็นแฟนคลับของตีนี่ เดี๋ยวขอเสียงให้ตีได้ไหมครับ อยู่ตรงไหนบ้างเอ่ย อ๋ออยู่ตรงนี้ทางขวามือนะครับแล้วก็ทางซ้าย อ่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอเสียง เสียงใครอ่ะ
เดี๋ยวผมขอให้เดี๋ยวผมขอให้
อ๋อ เออเออดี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 
เอาขอเสียงซานิ ไม่ผิดด้านผิดด้านผิดด้าน
เอาสักพูดไม่ถูก
เอาใหม่มาเอาใหม่เอาใหม่
นี่
อ่ะ
อ่า
เอาขอเสียงกับพี่ออฟนะครับ
ขอบคุณครับ อ่า ค่อยคึกคืนขึ้นหน่อย
ใช่คือ
เอาสุดท้ายผมขอเสียงคนที่รักออฟกับตีหน่อยครับ เย้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วนะพร้อมจะสนุกแล้วนะครับโอเค
เอาแล้วเหรอ
เอาเลย
เอาแล้วเหรอ
รีบครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอพูดหน่อยพูดหน่อย
เอออะไรกัน
ไม่ผมผมเพิ่งเคยเห็นบรรยากาศของเอ่อคอนเสิร์ตของ เอฟ หก นะครับเพิ่งเพิ่งเพิ่งเคยดูโอ้โหรู้สึกว่าโอ้โหสาวๆเยอะมากเลยนะแฟนคลับเอฟหกเนี่ย เราอย่ายอมนะเราอย่ายอม เราเราต้องบิ้วให้มันนะ นิดนึงนะ เออยังมียังมียังมี
แต่แฟนคลับตีนี่หน้าตาดีทุกคนเลยนะ
โอ้ แสดงว่าพี่ตาถึงพี่ตาถึง
อย่าคุยนานเดี๋ยว โอเคจ้าเดี๋ยวลงไปจ้า
ไม่จริงๆแล้วเนี่ย จริงๆแล้วแต่ช่วงช่วงก่อนหน้านี้ก็แบบ
ครับ
มาบ้างหายบ้าง
อ่า
รู้สึกรู้สึกวันนี้จะมาเยอะพิเศษ ไม่รู้ยังไงเหมือนกันนะครับ
คิดถึงตี
เอาละครับ
หรือไม่งั้นเขาจะมาดู อ เอฟ เจ็ด นี่มั้งเพราะฉะนั้นอย่าคุยนานเขาจะหันมาดู
อ๋อ โอเค
อ่ะเริ่มเลยดีกว่าครับ
โอเค
มา
อ่างั้นขอเสียงให้กับพี่อ๊อฟเลยแล้วกันครับ